อ่ะ โอ้ย อากาศบ่ค่อยดีพี่น้อง เป็นหนาวหนาวฮ้อนฮ้อน เพชรเมืองจันทร์เสียงอาจจะบ่ อ่ะสะดวกปานใดเด้อพี่น้องเด้อ เสียงอาจจะบ่สะดวกปานใดขออภัยมานี่ เพชรเมืองจันทร์ สิบบน มาออกอยู่หน่วย ให้แปดเจ็ดบนออกลาง รอบนี้มาตัวใด สำหรับผู้ใดติดตามเพชรเมืองจันทร์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะแม่ครัวกับเสียงแหบเสียงแหงจักหน่อยเนาะ กดติดตามไว้เด้อมืออื่นนี่ เซียนอีสานใต้ เซียนคนใต้ โทรมาหาแม่ครัวแน่เด้อคือมิดคือมีแท้ ส่งข่าวไปทางช่องเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เซียนคนใต้ สำหรับเพชรเมืองจันทร์เพิ่นมีทั้งสูตร ลาวตัวพี่น้อง มาลงช่องแม่ครัวประจำ อ่า ห้างเทียกับเลขวิ่งเพิ่นกับโอ้เขาทาอยู่ดิ ห้างเทียจับคู่ปัน จับว่างพุ่นแล้วเด่นบน จับคู่กันได้อพี่น้องเด้อ สองตัวบน โอ้ลินเลข ลินเลขตองตัวนี้ไหม สามตัวบน โอ้เพิ่นเล่นเลขตองตัวนี้แม่เซียน สี่คู่ สี่คู่พี่น้องสำหรับบน สองตัวกับสี่คู่ สามตัวกับสี่คู่ เอา ศูนย์สองเด้อพี่น้องนะ นี่คืองวดที่ผ่านมา ให้แปดเจ็ดบนออกล่าง ก็ถือว่าผิดอยู่ดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า ของเพิ่นบ่มีเก้า เพิ่นได้แปดอยู่แต่ของเพิ่นบ่มีเก้า สำหรับผู้รอเด้อ แอดสายไหมนี่ยังยังเป็นตัวเดียวอยู่ดิพี่น้อง สังเกตเด้อ แอดสายไหมนี่ วางหลักสิบ ล่างหกตัวเดียวมาจับคู่ให้หกสี่หกห้าหกเจ็ด สำหรับผู้รอเรียนเซียนอีสานใต้มืออื่นเด้อพี่น้องเด้อ พรุ่งนี้เซียนอีสานใต้สิมา จับคู่ให้ สิมาว่างตัววิ่งบนวิ่งล่าง วิ่งบนสูตรหนึ่งสูตรสอง เมื่อนั้นเพิ่นลืมตัวพี่น้อง เนี่ย เพิ่นจะมาวิ่งบนแบบนี้ สูตรหนึ่งวิ่งสามสูตรสองวิ่งแปดนี่เพิ่นจะมาวิ่งแบบนี้สำหรับเซียนอีสานใต้มืออื่น แต่ว่าแม่ครัวสิลุกได้บ่ท่านละ อาการล่อแหล่อยู่พี่น้อง ยังได้ไปหาหมออยู่ อ่ะ สำหรับ อ่ะเปิดตัว แอดสายไหมกะ สามคู่หนึ่งกะนาเล่นอยู่เด้ เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิงเพชรเมืองจันทร์ เพชรเมืองจันทร์ เด่นบนสองกับเจ็ด ชุดสองโตมี หกเจ็ดหกหกเจ็ดเจ็ดและเจ็ดหก ส่วนหลักลอยฟันสองตัวเดียว สังเกตว่าพี่น้อง สังเกตว่า สองหกเจ็ดสองหกหกสองเจ็ดเจ็ด สองเจ็ดหก <coughs> ฮะ มีผู้มักหลักลอยสองน้ำเสี้ยน อ่าน้ำเพชรเมืองจันทร์บ่ ส่วนเด่นลาง ห้ากับหก มาตัวหนึ่ง จับคู่มีหนึ่งสองหนึ่งห้าศูนย์สอง ศูนย์ห้าหกสองหกห้า ว่าเป็นตัวนี้สิออกมา ลงลางสบุหกหกนี่ เนาะพี่น้องเนาะ เออ เอาอะไรก็เกิดขึ้นได้ ป่านแม่ครัวฝนตก ฝนตกห้ามเขาแม่ครัว บ่ไปแล้ว ตาสิห้ามเด้อวะ แม่ครัวกับไข่อยู่เฮียนเนาะ เออห้ามก็ห้ามอยู่หันละยามแดดออกมันสิออกดอกว่าสันดอก <laughs> เอาแคปหน้าจอ เพชรเมืองจันทร์รัฐบาลไทยไว้พี่น้อง มักกะจัดบ่มักกะทัดไปเด้อทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทาง ให้ทุกท่านพิจารณาก่อนลงทุนอ่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะคลิปนี้แม่ครัวขอตัวไปพักผ่อน อ่ะมื้ออื่นเช้าพ้อกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ